สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างสำราญครับผม อู่สำราญเจริญยนต์นะครับ วันนี้นะครับ จะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับงานซ่อมรถนะครับ วันนี้งานซ่อมรถนะครับ มีงานทำแล้วครับ มีงานทำแล้ว มีรถเข้ามาแล้วนะครับ1คันนะครับ เป็น Isuzu นะครับ All New ครับ Isuzu All New เขาเรียกหรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าตัวหัวกระสุนนะครับ ตัวหัวกระสุน นะครับ ภาพวิดีโอจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ วันนี้เพราะว่า ไม่มีคนถ่ายทำให้ครับ ถ่ายทำคนเดียวใช้มือจับคนเดียวนะครับ กล้องจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ทำความสะอาดกล้องสักนิดนึงนะครับ เพื่อจะหล่อขึ้นนะครับ มาครับวันนี้กับอาการนะครับ กับอาการรถ Isuzu D-Max All New นะครับ อาการยอดฮิต อาการประจำอาการที่ ทุกคนจะได้พบเจอนะครับ ที่ได้ใช้รถ Isuzu อยู่นะครับ ที่ทุกท่านได้ใช้รถ Isuzu อยู่นะครับ ก็คือ อาการเหยียบคลัตช์แล้วจมนะครับ อาการเหยียบคลัตช์แล้วจม ทีนี้ อาการเหยียบคลัตช์แล้วจมนะครับ มันเกิดขึ้นจากตัวปั๊มคลัตช์นะครับของเรานะครับ มีอายุการใช้งานมานานแล้วนะครับ มีอายุใช้งานมานานแล้ว ทีนี้ เมื่อถึงเวลาหนึ่งนะครับ ลูกยางข้างในมันก็จะบวมนะครับ เหตุผลที่ ฟังเหตุผลกันนะครับทำไม ปั๊มคลัตช์บนนะครับ มันถึงเสียเร็วนะครับ ง่ายๆนะครับ มันเกิดจากที่ทุกท่านไม่ค่อยได้เปลี่ยนระบบน้ำมันเบรกนะครับ ไม่ค่อยได้เปลี่ยนระบบน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นะครับ ลูกยางของท่านจะสึกหรอเร็วแล้วก็เสียเร็วครับ เนื่องจากว่าในน้ำมันเบรกนะครับ มันจะมีสารกันความชื้นนะครับ ทีนี้พอน้ำมันเบรกเราหมดประสิทธิภาพลงไปนะครับ ความชื้นก็จะเข้าไปแทนที่ ทำให้ลูกยางเบรกของเรานะครับ มัน ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ ลูกยางเราก็เลยบวมนะครับ ให้สังเกตดูดีๆ หากน้ำมันเบรกเรามีสีที่มันเปลี่ยนไปนะครับ สีน้ำมันเบรกปกติมันจะเป็นสีขาวนะครับ แต่ทีนี้ถ้ามันเป็นสี ออกขุ่นๆสีออกน้ำตาลนะครับ ไม่ใสแล้วนะครับ ให้ไปทำการเปลี่ยนถ่ายระบบน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับในการ service ในการซ่อมนะครับ ก็อยากฝากให้ทุกท่านนะครับ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าไม่งั้นเราก็จะ เสียค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะสูงทีเดียวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต หาขากล้องสักแป๊บนึงนะครับ พอดีมันเมื่อยมือครับ เดี๋ยวหาขากล้องกัน ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ได้รับชมวิดีโอนะครับที่ มันมีคุณภาพในด้านการซ่อมรถนะครับ มา ได้แล้วครับ แต่ขากล้องตัวนี้หนักมากเลยนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับภาพอาจจะไม่ค่อยชัดวันนี้ใช้กล้องหน้าถ่ายนะครับ ใช้กล้องด้านหน้าถ่ายนะครับ ทีนี้ ตัวปั๊มคลัตช์บนของเรานะครับ ที่ว่ามันเสียเนี่ยอาการมันค่อนข้างน่ากลัวนะครับค่อนข้างที่จะน่ากลัวเนื่องจากว่า เวลาท่านเหยียบคลัตช์ลงไปแล้วนะครับมันจะจมลงไปเลยนะครับมันจะจมลงไปเลยและไม่ตอบสนองนะครับ อาการนี้ จะบอกอาการให้นะครับอาการนี้ถ้าท่านเจออาการรถอีซูซุเป็นลักษณะนี้นะครับ ท่านอย่าตกใจนะครับอย่าตกใจอาการนี้จะเกิดขึ้นต่อเมื่อ รถเรามีความร้อนนะครับ ฟังดีๆนะครับ จะเกิดขึ้นต่อเมื่อรถเรามีความร้อนหรือมีการขับทางไกล แล้วเราไปเหยียบคลัตช์มันจะจมลงไปทันทีนะครับ วิธีแก้อันดับแรกเบื้องต้นนะครับวิธีแก้อันดับแรกเบื้องต้นถ้าเราไม่รีบในการเดินทางนะครับไม่รีบในการเดินทาง ให้ท่านจอดรถนะครับจอดรถให้มันเย็นนะครับหรือ หาน้ำก็ได้ครับไปใส่ตรงปั๊มคลัตช์บนนะครับ เอาน้ำไปใส่ตรงปั๊มคลัตช์บนเพื่อให้ ลูกยางเบรกนะครับแข็งตัวได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้เป็นวิธีแก้ไขที่1นะครับ วิธีที่2ถ้าท่านใจร้อนนะครับก็ต้องย้ำย้ำย้ำดูนะครับว่ามันตอบสนองดีไหมนะครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยอาการนี้จะเกิดขึ้นต่อเมื่อมันมีความร้อนครับ <coughs> มันไม่ใช่เฉพาะรถ Isuzu D-Max นะครับในอาการปั๊มคลัตช์จมนะครับมันมีทุกคัน แล้วอาการมันจะเหมือนกันทั้งหมดก็คือร้อนแล้วมันจะเป็นครับ ร้อนแล้วมันจะไม่มีการตอบสนอง ร้อนแล้วก็ปั๊มคลัตช์มันจะไม่ทำงานเลยมันจะจมแล้วก็เอาขาต่อขึ้นต่อได้ครับ นะครับ อันนั้นคือมันเริ่มเสียแล้วนะครับมันเริ่มเสียแล้วนะครับถ้าเราเจออาการลักษณะนี้อย่าตกใจแก้วิธีเหมือนที่ผมบอกนะครับก็คือจอดรถให้เย็นแล้วก็ไปทำการ เอาน้ำใส่ตรงปั๊มคลัตช์ก็ได้ครับเพื่อเร่งให้ลูกยางมันทำงานนะครับ มันเกิดจากความร้อนนะครับอาการนี้เกิดจากความร้อนที่ลูกยางของเรามันเสียแล้วก็เสื่อมสภาพแล้วนะครับ มันถึง ทำให้ลูกยางไม่ทำงานนะครับเวลาเราเหยียบลงไปไม่มีแรงดันน้ำมันนะครับ อาการเหยียบคลัตช์แล้วจม 80% เกิดจากปั๊มคลัตช์บนนะครับ 80% เลยนะครับ ส่วนปั๊มคลัตช์ล่างเนี่ย อาการมันจะเห็นชัดก็คือ เวลาเราเหยียบแล้วนะครับ มันจะไม่มีการตอบสนองด้านบนนะครับ ก็คือด้านบนมันจะเด้งขึ้นปกตินะครับแต่ด้านล่างมันจะจมหายไปเลยนะครับ เราดูง่ายๆนะครับถ้าเราสงสัยว่า ปั๊มคลัตช์บนเรา มันเสียหรือว่าด้านล่างเสียนะครับ ให้เราไปส่องดูตรง ด้านนอกนะครับของตัวปั๊มคลัตช์นะครับเราจะเห็นคราบน้ำมัน นะครับ บางคันเห็นคราบน้ำมันบางคันก็ไม่เห็นนะครับแต่รถรุ่นใหม่ๆจะไม่เห็นนะครับรถรุ่นใหม่ๆจะไม่เห็นนะครับเพราะว่า น้ำมันจะไม่มีการเล็ดลอดออกไปนะครับแต่มันจะเสียจากด้านในเลยนะครับ เกิดจากความร้อนนะครับ ทีนี้วิธีการแก้ไขก็บอกไปแล้วนะครับทำให้มันเย็น แล้ว มันถึงจะขับไปต่อได้ครับ นะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ วิธีที่2นะครับในกรณีที่ว่า ปั้มคลัตช์ นะครับปั๊มคลัตช์เราจมนะครับรถทุกคันนะครับในกรณีที่2นะครับปั๊มคลัตช์จม ให้ท่านทำอย่างนี้นะครับ ถ้าท่านต้องการเอารถไปจริงๆไม่อยากเสียค่าลากรถไม่อยากเสียค่าอะไรนะครับ ถ้าเป็นไปได้แบตเตอรี่ดีๆนะครับท่านกัดฟันเลยนะครับ สตาร์ทเครื่องเลยครับใส่เกียร์ไว้แล้วสตาร์ทเครื่องรถมันจะพุ่งไปข้างหน้านะครับถ้าถนนโล่งๆท่านสามารถทำได้นะครับ แต่ถ้ารถเยอะไม่แนะนำนะครับให้ทำเฉพาะกรณีที่ว่า รถโล่งๆและท่านมีอู่อยู่ใกล้ๆและท่านต้องการที่จะไปให้ถึงโดยไม่ต้องเสียค่าลากรถนะครับอันนี้แนะนำนะครับ ไม่ใช่ว่าให้ไปทำได้ทุกคันนะครับให้ระวังนะครับ ที่โล่งๆเท่านั้นที่เราจะทำได้เพราะว่าเวลาเราสตาร์ทเครื่องติดปั๊บเนี่ยรถมันจะวิ่งไปแล้วเราเหยียบคันเร่งส่งครับ รถมันจะวิ่งไปได้เลยนะครับ แต่ ถ้ามีสิ่งกีดขวางด้านหน้าเราจะชะลอรถไม่ได้แค่นั้นเองนะครับชะลอรถมันก็จะดับนะครับ คือทำให้มันติดแล้วก็วิ่งเลยครับ เนี่ยครับเป็นวิธีแก้ปัญหาที่2ที่ว่า ปั้มคลัตช์เราจมนะครับแล้วต้องการเอารถไป service เห็นอู่อยู่ข้างหน้าประมาณ10 เมตร20 เมตรอย่างนี้ครับ ท่านก็ทำเหมือนวิธีที่2ได้นะครับ ถ้าท่านต้องการเอาไป ซ่อมนะครับ มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นวิธีฉุกเฉินนะครับที่ช่างเขาจะใช้กันนะครับถ้าช่างไปเอารถของท่านมานะครับบางคันไม่มีรถลากไม่มีรถยก เขาจะใช้วิธีนี้แหละครับก็คือกระชากให้มันติดแล้วก็เขาจะขับมาเลยครับนั่นแหละครับเป็นวิธีที่ว่าเอารถมานะครับ ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับข้อมูลดีๆ ในการซ่อมรถในการแก้ปัญหานะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วิธีแก้ปัญหาปั้มคลัตช์จมแล้วก็ต้องการเอารถไปซ่อมเอารถไป service นะครับ มันจะเกิดขึ้นกับรถทุกคันนะครับไม่จำเป็นเฉพาะ Isuzu ไม่จำเป็นเฉพาะ Toyota เป็นทุกคันที่เป็นปั้มคลัตช์นะครับ ที่ไม่ใช่เกียร์ออโต้มันจะเป็นทุกคันนะครับเป็นแล้วเราต้องแก้ปัญหาให้เป็นแก้ปัญหาให้ได้ นะครับขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จากช่างสำราญอู่สำราญเจริญยนต์อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับผม